สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ นี่ พ่อนิ่มก็ขุดปูนะคะ เอฟ ซี ป๊าด ลึกขนาดนี้เลยบ่ <laughs> ลึกมากค่ะทุกคน ได้กี่ตัวแล้วพ่อ
สี่ตัว
ได้สี่ตัว
โอ้ยโอ้ยใช้หมูเด้งเลย
หมูอ้วนกำลังมานู่นมาไม่ทันเพื่อน นู่นพ่อ
ไปเรียกกลับไป
เรียกเอาหน่อย อ้วนแล้วหมูแดง
อ่านี่ก็ ไม่ให้จับเลยนี่
อยู่ไหนนะนี่ มองหาน้องก่อน
เป็นบุกป่ามาบ่
ได้ยินแต่เสียงนะคะ เดี๋ยวไปเรียกเอาก่อน
มาส่องได้ถึง
นี่นะคะ เอฟ ซี ไม่รู้อยู่ตรงไหน แต่เห็นแวบๆมาลูกมา นี่ไงนี่ไงเห็นหัวแล้ว มาแล้วมาแล้วเพิ่งตื่นหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหเร็วมากเลยลูก โอ้โหด่วนจีด่วนจีมามามา โอ้ยเก่งมากเลย นี่มาไม่ทันเพื่อน นี่นะคะอีกรูนี่ไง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 นี
เขาจะทำยังไงจะให้มาถึงใน
่ โอ้โห
รูไม้เย็น
ลึกมากค่ะทุกคนไม่รู้จะได้หรือเปล่า
ควรก็ควร
ไหน อีกรูไหน ใหญ่ไหม ใหญ่อยู่บ่
นี่ยายบ่ยายก็จบทุบอันนี้
สุดไม้เลย อ่ะ <laughs> ไม่ถูกกันนะคะนี่ สีน้ำตาลกับสีดำ คนละฝั่งคนละฝ่าย
เบิ้ง นี่รูไม้ด้วยนี่
โอ้ยหนึ่งเม็ด <laughs>
โอ้
เยรูปู
อืม
เอาคุด นี่นะคะสามสาวก็เล็มค่ะ เอฟ ซี เล็มหญ้าเลาะห้วยหนองคลองบึงนี่แหละ หญ้ามันจนไม่ขึ้นแล้วนะคะ เขาก็กินเลาะห้วย นี่นะคะลุงเรือง เห็นหญ้าอยู่บ่ลูกเอ้ย เล็ม เล็มแถวทุ่งนานี่แหละ ข้ามก็ขึ้นไปกินฟางที่ คอกมันไม่ค่อยมีหญ้าเท่าไหร่แล้วฝนยังไม่ตกเลยลูกเอ้ยเล็มกิน ทีละเส้นสองเส้นไป นี่นะคะอีกรูนี้ไอ้พ่อนิ่มเออเห็นหรือยังนี่นี่อ๋อใหญ่มากอันนี้ปึงเลยแล้วนี่ หูกงปงหูกึงปึงนี่ หูเห็นอีกแล้วนี่ค่ะหนึ่งรู หารูไว้ นี่ค่ะเจออีกแล้วหนึ่งรูเป็น สองโอ้โหยังกับฝึก ทหารเลยเนาะขุดปูก็ เห็นอยู่บนนั่นนะ เจอแล้วบ่
ดูนะ
สุดแขนเลยบ่ ป๊าด สุดแขนเลย
ออกมาออกมา
ได้หรือยังนี่ <laughs> ลุ้นด้วย ตัวใหญ่ไหมเดี๋ยวรอลุ้น
ใหญ่อยู่ อ้าว
ไหน โอ้โหได้จริงๆนะคะนี่ โอ้ย กินฮอตตีนพุ่นละเนาะบัดนี้ <laughs> ตีนปูโอ้ย
มาส่องดูดูมัน
สุดใหญ่ไหน ไหนปลาจิ๋วก็มาแล้วนี่ ป้า พ่อจะไม่ได้กินละ เอฟ ซี เอ้ยผู้ โอ้โหเป็นเม็ดเลย
เทียมนี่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 ดู
สุดเสียม
เกือบสุด
คุณจะสุดด้ามเสียม นี่นะคะ ขุดอีกแล้วพ่อนิ่ม ขุดปูเจอหรือยัง
โอ้ติดของกินยากแค่นี้
คุณแม่ก็ หานะคะรูปูตรงดินทรายให้พ่อนิ่มขุดแป๊บเดียวจะถึงแล้วบ่พ่อ แต่ไม่รู้มันอยู่ไหมล่ะโอ้ได้แล้วค่ะ เอฟ ซี ตื้นมาก อืมพี่หวายก็นั่นนะพ่อขุดรอแล้วนะ อุ้ย สุดยอดเลยว้าย เจอแล้วค่ะทุกคนมีลูกด้วยนะพ่อ
เออ
นี่ ตื้นๆเลยค่ะ
ออกออกออก
นี่แหละเขาเรียกว่าปูไอ้มันมีดินทรายนะมันไม่ลึก อืมเอาได้มานี่ นี่ได้แล้วค่ะตัวเมียไหมดูสิ โอ้ตัวเมียนะคะนี่ ว้าย
มีลูกไหมวะ
นี่ไม่มีค่ะ
ไม่มีหน้านี่ก็ไม่มี
ถมไม่ได้อันนี้นะถมเลยอ๋อดินยังชุ่มอยู่เลยพ่อนิ่ม เออนั่นแหละตรงรองเท้านั่นแหละเพราะว่าวางรองเท้าไว้กลัวมันหลงมันเป็นดินทราย เตะเอาแล้วบอกไอ้นั่นนะ เออนี่ไงมันมีขุยด้วย แล้วก็ตรงน้องหมาขุดนั่นแหละพ่อ ตรงน้องหมาขุดก็มีอีกรูนึง นั่นไง พ่อยังไม่ได้เอาใส่อยู่เลย นี่เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน แถวนี้อยากจะให้เจอเป็นร้อยหลุมบ่พ่อเป็นร้อยรูบ่ นี่
อ่อนสบาย
เออ ลึกอยู่เนาะอันนี้เมื่อกี้นี่ตื้นมาก จะถึงแล้วป่ะพ่อ
ใกล้แล้ว
อ๋อ นั่นไงรู โอ้ถึงแล้วค่ะ วันนี้ขุดปูได้เยอะกว่า หลายๆวันเนาะ ดินเหนียวมันลึก ดินทรายทำไมมันตื้นล่ะพ่อ
มันร้อนมั้ง
ความต่างมันอยู่ที่ไหน
โอ้ยังไม่ถึงเลย
อ้าวนึกว่าถึงแล้วสันดอก อู้ได้เยอะละ ขุดอะไรจ๊ะ เด็กๆอ้าวทำรูปูค่อยหายแล้วนี่ อุ้ย อ้าวช่วยกันขุดเร็วขุดรอพ่อเร็ว หมูเด้งขุดรอพ่อเร็ว นี่รูหายจริงๆด้วยนั่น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  นั่น ปวนแล้วนี่ ได้แล้ว วายอย่าพึ่งโยน ไหนดูสิ ปอ ใหญ่มาก อ่ะพ่อใส่เลย ตรงเสบนั่นก็ใช่รูใหญ่ด้วยนะตรงนั้นน่ะ นี่ตรงพี่หวายก็มีอีกรูนึง แต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหม นี่ตรงนี้นะพ่อนี่ ตรงหมูเด้ง
อืม
นี่พี่หวายก็เจอแล้วตรงนี้ก็อีกรู <laughs> ขยับเลยลูกขยับน่านน่านน่าน <laughs> โอ้ยลูกๆก็ช่วยเนาะช่วยถมรู อ้าวบัดนี้
เดี๋ยวมันมันมันมาแล้วมาแล้ว ไปขยับขยับ นี่นี่นี่ใครมา
<laughs> กลัวมากนะเขากลัวมากเลยนะพ่อนะ
นี่นี่ นี่เพื่อนมาแล้วนี่นี่นี่ โอ๊ย
<laughs> อ้าวมาดักเอวพ่อแล้วนะนะ
เจ็บเด้อ
<laughs> อลวนแล้วทั้งหมาทั้งควาย
เจ็บ เจ็บ
<laughs>
เจ็บ เออ
ไหนลูกไหนไหนดูซิดูซิดูซิ ไหน
ไปออก น้อย
งั้นจะบ่เคยน้อยเท่านั้นบ่ บ่หูเพิ่นบักโตเลยได้ รูบักโตเลยได้พ่อเอ้ย
หูมันไปทางไหนบ่
คืออยู่มองหมาขุดนั่นล่ะ จะได้ไหมเนาะแต่ว่ารูมันก็เลื่อมมองๆอยู่นะ แต่น้องหมาขุดแล้วมันดินมันลงใช่ไหมพ่อ ไปดูก่อน อ้าวมานอนรอแล้วบ่ลูกโอ้ยเม็ดหญ้าเต็มหลังคาเลยนี่ อุ้ย อาจจะได้แล้วมั้งนี่ ใกล้แล้ว โถอันนี้ลึกนะคะทุกคน รูใหญ่นี้มันลึกมาก โอ้ ตัวเมียนี่ไง ใหญ่มาก